สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะสำหรับพี่แรมมี่ LadyBanna นะคะ วันนี้นะคะก็จะมีสูตรและก็เคล็ดลับดีๆนะคะ มาฝากท่านผู้ชมเช่นเคยค่ะสำหรับท่านผู้ชมที่ชื่นชอบการปลูกบอนสีนะคะ วันนี้เราก็มีเคล็ดลับมาฝากกันค่ะสำหรับท่านใดนะคะ ที่ปลูกบอนสีแล้ว บอนสีของเราไม่โตไม่สวยไม่กัดสีสวยๆนะคะ สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆนี่เลยค่ะ เพียงแค่ใช้สิ่งนี้นะคะ นี่เลย มะขามเพียงแค่ปั้นเดียวค่ะ งามทั้งสวนค่ะติดตามชมได้เลยค่ะ วัสดุของเราก็มีดังนี้ค่ะ มะขามเปียกค่ะ มะขามเปียกนี้นะคะ จะทำให้บอนสีของเรากัดสีได้เร็วขึ้นค่ะ ลำต้นสวยแข็งแรง ใบสวยสีสันสดใสค่ะ งามตลอดทั้งปีค่ะ เพียงแค่ปั้นเดียวนะคะ บอนสีของเรางามตลอดทั้งปีค่ะ เราก็จะใช้น้ำนะคะ มาปรุงค่ะ ก็คือเราจะนำน้ำมาผสมเล็กน้อยค่ะ แล้วเราก็จะละลายมะขามเปียกในน้ำค่ะ เพื่อนๆ ง่ายๆเองค่ะ เพียงแค่มะขามเปียกปั้นเดียวค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่คอมเมนต์เข้ามานะคะว่าไม่มีมะนาว ไม่มีใบมะขามนะคะ เพื่อนๆก็สามารถไปหาซื้อมะขามเปียกได้ตามตลาดนะคะ บอนสีของเรานะคะ ชอบอะไรที่เปรี้ยวๆนะคะ เพราะว่าในมะขามเนี่ยเขาจะมีความเปรี้ยวค่ะ ความเปรี้ยวนี้นะคะ จะดีมากเลยนะคะ จะทำให้บอนสีของเราเนี่ยสีสวยได้เร็วค่ะ เพื่อนๆคะใช้มะขามเปรี้ยวนะคะ เพื่อนๆอย่าใช้มะขามหวานนะ มะขามหวานเนี่ยจะมีความเปรี้ยวน้อย เพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องใช้มะขามเปรี้ยวนะคะ มาละเลงใส่น้ำค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ พอคนเสร็จแล้วมะขามเปรี้ยวของเรานะคะ ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะ นี่ค่ะ นี่ก็คือส่วนที่เราจะนำไปรดต้นบอนสีของเราค่ะ วิธีทำก็ง่ายๆค่ะ เพียงแค่เราเตรียมน้ำนะคะ น้ำที่เราเตรียมมานะคะ จะเท่าไหนก็ได้นะ อันนี้พี่แรมก็ใช้1ลิตรนะคะ พี่แรมก็จะใส่เพียงแค่ครึ่งช้อนชาค่ะ เราก็กะเอานะ อันนี้เป็นช้อนโต๊ะนะ แต่ว่าพี่แรมจะใส่เพียงแค่ครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็ละลายกับน้ำค่ะ คือเราต้องนำมาเจือจางก่อนนะคะนำมาเจือจางกับน้ำค่ะ เพราะเราจะใส่เยอะไม่ได้ค่ะ เพราะว่าถ้าเราใส่เยอะเนี่ยต้นบอนสีของเราก็จะเหี่ยวเฉาตายได้นะเพื่อนๆ ใส่ในปริมาณที่น้อยค่ะ เพราะว่าบอนสีเนี่ยจะไม่ชอบความเปรี้ยวที่มากเกินไปนะคะ เพราะว่าความเปรี้ยวที่มากเกินไป จะส่งผลทำให้บอนสีของเราเหี่ยวเฉาได้ค่ะ ถ้าใช้ในปริมาณที่มากนะคะ เพื่อนๆก็เตรียมน้ำประมาณ10ลิตร แล้วเราก็ใส่3ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำ10ลิตรต่อ มะขามเปรี้ยว3ช้อนโต๊ะค่ะ ถ้าน้ำ20ลิตรนะคะ เราก็ใส่มะขามเปรี้ยว6ช้อนโต๊ะค่ะ เพิ่มขึ้นตามสัดส่วนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำไปราดรดลงดินในกระถางของบอนสีได้เลยค่ะ สีเนี่ยเวลาที่เรารดน้ำเนี่ยพี่แรมจะระวังนะคะ เพราะว่าบอนสีเนี่ยกลัวก้านเขาจะหักค่ะ เราก็จะลดลงไปในกระถางเลยนะคะ เบาๆค่ะ สูตรนี้นะคะเราใช้สัปดาห์ละครั้งก็พอค่ะ รดเป็นประจำค่ะ 1 เดือนเราก็รด4 ครั้งค่ะทำให้บอนสีของเราสีสวยด้วยค่ะ กระถางต่อไป นี่ค่ะเพื่อนๆสีสวยมากเลยค่ะ ชัดเจนมากเลยนะนี่ ลดลงไปเลยค่ะ เบาๆค่ะ ลดลงไปเลย สังเกตต้นนี้นะคะ บอนสีต้นนี้เนี่ย ต้นของเขานะคะกำลังแตกพุ่มใหม่นะกำลังแตกต้นขึ้นมาใหม่ค่ะ ประมาณ 3-4 ต้นนะคะ ที่เขากำลังงอกขึ้นมาค่ะ สูตรนี้นะคะ ก็เร่งให้บอนสีของเราสีสวยนะคะ แล้วก็ป้องกันมดได้ด้วยนะ เพราะว่ามดเขาจะไม่ชอบอะไรที่มีความเปรี้ยวค่ะ อันนี้ก็จะเป็นฮกหลงนะคะ ที่พี่แรม สัปดาห์ที่แล้วนะคะ พี่แรมก็ได้นำมะนาวมาใส่นะคะ เพื่อนๆถามว่าพี่แรมขาถ้าไม่มีมะนาวใช้อะไรได้บ้างคะ พี่แรมก็จะใช้นี่ค่ะ น้ำผสมกับน้ำมะขามเปียกค่ะ ราดรดลงไปนะคะ สัปดาห์ละ1 ครั้งค่ะ ถ้าไม่มีน้ำมะนาวไม่มีมะขามเปียกไม่มีใบมะขามนะคะ เพื่อนๆก็สามารถใช้มะกรูดได้นะคะ ผ่าซีกเหมือนมะนาวค่ะ แล้วก็ลดลงไปค่ะ ผสมกับน้ำด้วยนะ ให้เจือจางก่อนนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นสาวน้อยปะแป้งค่ะ ตอนนี้ก็กำลังใบสวยค่ะ สีของเขานะคะกำลังเด่นชัดค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ อันนี้สีแดง สีขาวค่ะ เป็นจุดเป็นจุดค่ะ และที่สำคัญนะคะลำต้นแข็งแรงค่ะ แล้วก็ราดรดลงไปเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นนกกระทาค่ะ ตอนนี้นะคะ นกกระทาของพี่แรมที่เพาะไว้นะคะ ก็กำลังแตกยอดขึ้นมาใหม่นะคะกำลังแตกหลอดขึ้นมาใหม่ค่ะ เราก็ใช้สูตรนี้ราดรดลงได้เหมือนกันนะคะ เพื่อนๆนี่ค่ะเห็นไหมกำลังแตกยอดขึ้นมาใหม่ค่ะ สูตรนี้นอกจากจะทำให้บอนสีของเรากัดสีได้เร็ว สีที่สวยต้นแข็งแรงนะคะ ยังทำให้บอนสีของเราต้นเล็กๆแบบนี้นะคะ สามารถทอดยอดขึ้นมาใหม่นะ แตกเป็นพุ่มได้เร็วค่ะ ค่ะสำหรับมะขามเปียกนะคะ ที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ ถ้าเราใช้ไม่หมดนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเก็บใส่ตู้เย็นได้นะคะ นี่ค่ะ เราใช้ได้หลายครั้งค่ะ เพียงแค่ปั้นเดียวนะคะ งามทั้งสวนค่ะ เพราะว่าเราสามารถใช้ได้หลายครั้งทีเดียวค่ะ สูตรนี้ใช้เลยค่ะ พี่แรมทำแล้วนะคะ บอนสีของพี่แรมงามเร็ว สวยเร็วโตเร็วค่ะ แล้วก็เป็นพุ่มใหญ่ใบสวยได้เร็วค่ะ สีสันสดใสน่ารักมากเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆหลังจากที่เราใช้สูตรนี้นะคะ ใช้น้ำมะขามเปียกนะคะราดลงไปนะคะ ก็ทำให้บอนสีของเรานะคะ ตอนนี้ใบของเขานะคะ สีสวยมากๆเลยค่ะ สีเขียวนะคะ พื้นสีเขียวแล้วก็เต็มไปด้วยเม็ดสีชมพู แล้วก็เม็ดสีขาวนะคะสำหรับสาวน้อยปะแป้งค่ะ ตอนนี้ก็น่ารักมากเลยค่ะ นี่ค่ะเจ้ากรุงไกเซอร์ค่ะตอนนี้นะคะสะดือของเขาเป็นสีแดงเข้มค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นสะดือนะคะ สีแดงเข้ม แล้วก็กระดูกของเขาก็จะเป็นสีแดงค่ะ แล้วก็พื้นของเขานะคะ ก็กำลังกัดสีค่ะอันนี้จะเป็นสีขาวนะคะนี่ค่ะเจ้ากรุงไกเซอร์ตอนนี้ก็กำลังสวยค่ะ สำหรับฮกหลงนะคะ ตอนนี้ก็กำลังกัดสีได้สวยค่ะ อันนี้ก็กัดสีเต็มที่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังสวยนะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าวัวค่ะ ใบของเขาก็ขอบสีเขียวค่ะ กระดูกสีแดงนะคะ แล้วก็ ตรงนี้สะดือของเขาก็จะเป็นสีแดงเหมือนกันค่ะ สวยน่ารักค่ะสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบการเลี้ยงบอนสีนะคะ พี่แรมก็แวะมาบอกกันนะคะว่าสูตรนี้น่ะใช้ดีจริงค่ะ เพราะว่าพี่แรมทำแล้วนี่ค่ะบอนสีของพี่แรมค่ะ สีสวยน่ารักค่ะ กระจิ้มริมนะคะ นี่เลยค่ะน่ารักสวยมากเลยสำหรับใครที่ชื่นชอบการเลี้ยงบอนสีนะคะ เพื่อนๆก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะ ว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พี่แรมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่ติดตามชมคลิปของพี่แรมมาตลอดค่ะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ ที่พี่แรมมาให้เห็นหน้ากันค่ะ เพราะว่าส่วนมากพี่แรมจะไม่ค่อยออกคลิป ไม่ค่อยจะโชว์หน้าเท่าไหร่นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านค่ะ ที่ติดตามชมค่ะ ถ้าชื่นชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีค่ะ